นะ one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
16 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ 11.12 อยู่ที่ 1430.41 ครับตอนนี้ก็พักฐานหลังวิ่งมาแรงแล้วก็เดลต้ากดดัน ตามแรงขายกลุ่มเทคโนโลยีครับจับตาเงินเฟ้อสหรัฐงบ Q4 ด้วยนะครับมูลค่าการซื้อขาย 66,000 ล้านบาทครับ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านของเซ็ตไว้ที่ตรงนี้ครับแนวรับ 1,400 ครับ ใช่ไหม แนวรับ 1,400 ครับแนวต้าน 1450 ครับวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่ 1 ครับ SEI
SEI ราคา 2.36 บาทบวก 8 สตางค์ค่ะ
ครับแนวรับจะอยู่ที่2.30 บาทนะครับต้านจะเป็นจุดสูงสุดของวันนี้ก็คือ2.44 บาทครับ แล้วก็ส่งกราฟ Time Frame Day มองว่าสวยครับ Time Frame 15 นาทีครับแนวรับแนวต้านพอพูดเนี่ย พูดแล้วเนาะ Time Frame 15 นาทีปิดไม่สวยครับ
SEI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
มีวอลุ่มเก็บนะ เปิดที่2.32 บาทครับขึ้นไปสูงสุดที่2.44 บาทแล้วก็ลงมาปิดที่2.36 บาทครับ EMA 89 ที่เขาเบรกไปแล้วคือ2.35 บาทครับ EMA 200 ครับ2.69 บาทครับ RSI 61.18 ครับ volume ซื้อเข้า NVDR นะครับ 400,000 volume ซื้อเข้า 500,000 ขายออก 600,000 ATC 20,000 ครับ
แนวรับ 2.28 บาทแนวต้าน 2.44 บาทถ้าทะลุได้จะเป็น 2.50 บาทค่ะ
ตัวที่ 2 ครับ STGT
STGT ราคา 9.15 บาทบวก 30 สตางค์ค่ะ
มีแบงก์เกอร์เก็บ 12 กุมภานะครับแนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ8 บาทเท่าไหร่8บาท70ครับใช่ไหม8บาท85ครับขอไปครับ แนวรับ8บาท85ครับต้านจะเป็น9บาท50ครับทำเบรกได้ก็ไปรอลุ้นจุดนี้ครับ90บาท20สตางค์ Time Frame 15 นาที ปิด sideway ครับ
STGT เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายถุงมือยาง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
STGT ใช่ไหม โอเคทรงกราฟมองว่าสวยนะครับเปิดที่8บาท90ครับขึ้นไปสูงสุดที่9บาท50แล้วก็ลงมาปิดที่9บาท15สตางค์ครับ EMA 89 จะเป็น8บาท31 EMA 200 จะเป็น7บาท97นะครับก็กลับตัวเรียบร้อยนะครับ RSI 55.48 ครับ NVDR 57 ล้านครับ volume ซื้อเข้า6ล้านขายออก5ล้าน ATC 900,000 ครับ
แนวรับ 8.85 บาทแนวต้าน 9.40 บาทถ้าทะลุได้จะเป็น 9.70 บาทค่ะ
ก็สีตังครบนะครับ ตัวต่อไปครับ โอ้โห overbought แล้วไหมเนี่ย TTA ครับ
TTA ราคา 4 บาท 54 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น4บาท40นะครับ ต้านจะเป็น ต้านแรกครับ4บาท58ต้านถัดไปก็จะเป็น แถวๆ4บาท70ครับ time frame 15 นาทีของ STC ปิดสวยครับ ไม่ใช่ TTA ครับขอไป
TTA เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ครับ ตัวนี้เนาะ มีข่าวด้วยนะครับสำหรับ TTA เดี๋ยวอ่านข่าวให้ฟังนะครับทรงกราฟจอ overbought นะ overbought เนาะ เปิดที่4บาท50ครับ ขึ้นไปสูงสุดปิดโดดที่4บาท54ครับ EMA 89 4บาท30 EMA 200 จะเป็น4บาท39 ซึ่งเบรกไปแล้วเรียบร้อยครับ RSI overbought ครับ 71.19 NVDR 76 ล้าน volume จะเข้า 1 ล้าน ขายออก 2 ล้าน ATC 5 แสนครับ
แนวรับ 4 บาท 46 สตางค์แนวต้าน 4 บาท 64 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 72 สตางค์ค่ะ
ก็น่าจะรอแนวรับแถวเส้นฟ้าเนาะ4บาท40นะครับ ตัวต่อไปเอาเขามีข่าวครับ TTA มีข่าวจากหุ้นข่าวหุ้นนะครับ บอกว่า TTA ปิดจ็อบซื้อหุ้นคืนควัก 75 ล้านบาทเขาเก็บเข้าพอร์ต 0.92% ครับ ข่าวจากหุ้นสมาร์ทครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์ของ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ ตัวสุดท้ายครับ หุ้น warrant ติดสแกนหนึ่งตัวก็คือ Empire Warrant 2 ครับ
แอมไพรวอลเลน2ราคา 13 บาทบวก 3 สตางค์ค่ะ
ฐานของเขาคือ 8 สตางค์ครับ ดันกลับขึ้นมาแนวรับจะเป็น 11 สตางค์ครับ แนวรับ 11 สตางค์ต้านจะเป็น 15 สตางค์ครับ ก็กลับตัวเรียบร้อยนะ แต่ว่าเขาด้วยความที่เขาเป็น warrant ครับ เก็บ 2 สตางค์ไว้ก่อนครับ ต้าน 15 สตางค์ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้น 17 สตางค์ครับ time frame 15 นาทีปิดไม่สวยครับสำหรับ Empire ส่วนตัวมองว่ารอจังหวะพัก
เอ็มไพรวอลเลน2หมดอายุวันที่ 28 มกราคม ปี 2028 ค่ะ
Empire อ๋อเขามี2 warrant Empire Warrant 2ทรงกราฟลุ้นกลับมี volume เก็บนะครับนี่ volume เก็บตรงไหน volume เก็บตรงนี้ครับ ซูมเข้าไปดู มีดนตรีครับ เปิดที่ 10 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 15 สตางค์ลงมาปิดที่ 13 ครับ ก็ EMA 89 จะเป็น 20 สตางค์ EMA 200 จะเป็น 22 ครับ RSI 47.93 NVDR 20,000 ครับ volume ซื้อเข้า 2 ล้าน ขายออก 1 ล้าน ATC ไม่มีครับ
แนวรับ 10 สตางค์แนวต้าน 17 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 20 สตางค์ค่ะ
หุ้นสามัญเขาก็น่าสนใจนะสำหรับ Empire นะครับหมดหุ้นหมดข่าวครับหุ้นซิ่งในไทยโชคดีวันจันทร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ